โอเคครับ ก่อนอื่นเลยก็ขอพูดก่อนนะครับว่าวิดีโอทั้งหมดนี้ครับเป็นการตัดมาจากไลฟ์ล่าสุดนะครับ อย่างตัวของการรับชมงานเทศกาลนั่นเอง เพียงแต่ว่าในวิดีโอนี้ครับเป็นการรวมถึง gameplay ที่ผมนั้นพลิกกลับมาชนะได้ แล้วก็จะตอบคำถามของคนที่ผมข้ามไปในตอนที่ผมไลฟ์นะครับ แล้วก็ขอแจ้งอีกเรื่องหนึ่งก็คือขออภัยด้วยที่เมื่อวานนั้นไลฟ์ช้าเพราะว่ามีติดภารกิจจริงๆนะ ถ้าเกิดใครนั้นอยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็สามารถติดตามเพจ MasterNova ได้นะครับ ผมจะแจ้งข่าวสารที่สำคัญเนี่ยในเพจนั้นนะครับ เอาล่ะกดติดตามเพจแล้วสินะครับ งั้นก็ไปกันได้เลย ได้หมดครับวันนี้ เราจะเปลี่ยนชื่อไลฟ์เป็น ใครอยากลองก็ว่ามา 5 ดีฟ ดีฟงั้นเหรอ ดีฟที่ใส่ TF งั้นเหรอ แน่จริงก็มาเจอกับเด็กนี้สิ โอ้ย จะสู้ไงวะดีฟ จะสู้ยังไงนี้ <laughs> ไม่เป็นไรครับ มันกระทันหัน โอเคครับ สวัสดีครับ เล่นกับผมหน่อยผมเหงา คุณโชจิคุงนะครับ บอกชื่อใน YouTube ได้เลยนะครับ ผมจะเรียกถูกนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปผมเล่นกับคุณ Overdose ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเรียงตามออเดอร์นะ ต้องขออภัยด้วยครับที่ไม่ได้เรียงเยอะขนาดนั้นนะ ไม่ได้ไล่ดีเลยขนาดนั้น งงนะสิเป็น deck อะไรนะ อันนี้เป็น deck ของ Mega Mogwai นะครับ เป็นอีกหนึ่ง deck ที่ผมอยากทำ deck guide นะ เราจะ spoil กันในไลฟ์นี่แหละว่ามันเป็น deck ประมาณไหนนะครับ เดดบูมวันเดอร์ โอเค Remembrance ถ้าเกิดเขาเอาคุ้มเขาตีเลย ใช่ แล้วเขาก็เอาคุ้ม ผมไม่ต้องทำอะไร ผมลง ริเวอร์ ผมน่าจะใช้ตัวของเชนเวสไปตั้งแต่เมื่อกี้ ผมควรทำอย่างนั้น เขาไม่กล้าลง unit ตัวเล็กแล้วครับ อย่างแดกแดกเกอร์เนี่ยเขาไม่กล้าลง TF เขาก็ไม่น่ากล้าลง แต่ถ้าเกิดเขาลง TF ตอนนี้นี่คือเขาคุ้มนะ เขาจะสามารถ stun ราคาได้ ดีไวซะด้วย เพื่อนน่าใช้แค่ริเวอร์โจมตีครับจะเป็นเราใช้ทุกตัวโจมตีครับ เฮ้ยถ้าเกิดเขาปล่อยผมเสียน่ะไม่ดีละ ถ้าเกิดเขาปล่อยผมเสีย ผมควรกดก่อนนั่นไงเขาปล่อยจริงด้วยผมเสีย พลาดอันนี้พลาดอันนี้ misplay อันนี้ misplay เมาใคร เมาใคร ไปเรียนแบนส์ขอตัวดีๆหน่อย จงมา อาหารเกตโทนคอมเมดี้ดีอยู่ครับ โอเค เธอน่าลงรักครับ หวังว่าจะไม่เจอเวนเจนส์ มาละ ดีไป ถ้าเกิดเข้าดีตอนเนี้ยคนซวยกับผม
The sun is shining. We should too.
We should too. อีก4ใบดีฟเจติเซนใบเดียวก็จบแล้ว <laughs> ไม่ดีมากๆ คิดดีๆครับ เข้าดีฟเลย ไม่มีปัญหา ถ้าเกิด ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่หรอก
This is my choice.
ดีมากดีมาก ผมจะรีบฆ่าตัวของเมาไคให้ได้ เกตโทนไปก่อน เกตโทนเบิกทาง เขามีโอกาสลงตัวของ นอติลุสได้ครับ เขาลงเนาได้ แต่ผมใช้ริปโพสแล้วสแตทของลักก็จะกลายเป็น6ถ้าเกิดตัวของ โอเค Lure of the Deep ยังไงเธอเนี้ยลักผมก็ต้องได้ level up อะ โทรมาครับ อ๋อ ก็เลยค่ะ โอเค ถ้าเกิด Nautilus มาตอนนี้ ผมจะใช้ลักซ์ผมไปตี แล้วก็ใช้ Riposte ควบคู่ไปด้วย Nautilus จะเสียเลือด เท่าไหร่วะ ลักซ์กลายเป็น 75 Nautilus เลือด 13 ลบ 6 โอเค จะเหลือเท่านั้น ผมใช้ Final Spark ใส่ตัวของเมาคายได้ พอใช้ Final Spark ใส่เมาคาย แล้ว turn หน้าขออภัยในเสียงครับ ค่อยใช้การ์ดใบนี้เพื่อฆ่าตัวของ Nautilus โอเค โอ้แผน Genius จะได้ทำจริงหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดเขาไม่ลงตัวอะไรมาผมใช้ทุกตัวโจมตีนะ ดีวอลเลอร์ เหนือความคาดหมายไปหน่อย แล้วก็การที่ใช้อันนั้นด้วย ก็เหนือความคาดหมายเช่นเดียวกัน โอเคครับ อย่างน้อยลักซ์ผมก็เลยว่าอัพอะ
I've been hiding my light too long!
ข้าเก็บซ่อนแสงของข้าไปนานเกินไปแล้ว โอเค ข้าเมาไค ถ้าเกิดเวลอัพตอนนี้มันจะไม่ดีเท่าไหร่
A beacon through the dark!
โอเค แล้วผมก็ผ่านเลยครับ ดิวอลเลอร์มาแล้ว ผมก็ผ่านเลย เมาคายไม่ตัว Corruption everywhere โอเค ถ้าเกิดเขาใส่ตัวของเมาคาย ถ้าเกิดเขาใส่ตัวของเมาคายมา2ตัว เท่านี้ก็จบแล้วครับ แต่เขามีมิสคอลนะ อย่าลืม ผมจำได้เขามีมิสคอล มาเป็นอีกหนึ่งการที่โดนไอ้ ลืมชื่อ โดน โทสไป ผมเสียรักได้ครับ จวบ สเปล ริโพส โอเค ผมตีเลยแล้วกัน แผนรับมือดีฟมีอยู่ครับ มันมีอยู่เสมอ TF Red Guard Red Guard สินะ นี่หน้าผมยังไม่ใช้ ผมใช้ตอนที่ตัวของ Nautilus ขึ้นดีกว่า
Who says I
For justice and all things bright.
ดีครับ สวัสดีครับผม
Bluffing.
อ่ะ ถ้าเกิดไม่ตายก็ให้มันรู้ไป เจติสัน เท่านี้ก็เหลือแค่แชมเปี้ยน3ใบในเด็กสินะ
A gift from the river folk.
Lemon Benz ยังไม่ใช้ครับ เก็บไว้ให้รักได้ Final Spark ดีกว่า เข้าเหลือการ์ดอีก2ใบ ถ้าเกิดนาตาลุสขึ้นมา การ์ดเขาจะเยอะขึ้น ใช่ Blood and Soul เอางี้ดีกว่า โอเค การ์ดดีอยู่ ดีโรเปอร์ โถจะกินตัวนั้นด้วย ไม่ดีเลย 5 5 4 8 4 8 4 8 3 0 2 5 โอเค ไม่ คุ้มกว่า ตัวนี้ผมไม่ตายด้วย
What form will the waters take?
ไม่โดนทำให้หายไป
No more holding back!
เอ้ย เจ็บเจ็บ ผมเนี่ยเจ็บ ไม่ใบ ไม่มีปัญหา ถ้าที่ผมจำได้นะ Developer เขาจะหมดแล้ว
Currents pull them down.
ไม่ดี อะไร
A gift from the river folk.
Single Combat
The waters are still.
Everywhere I go, the light follows.
Illuminate the enemy!
คิดหนักนะครับ โอ้โห ยังจะเพิ่มทรัพยากร เอาแล้วครับ คิดหนักแล้ว
My shield is yours.
ถ้าผมทำอย่างนี้ผมว่าเราจะรู้ตัวสองมาแง่เลย Vengeance โอเค แล้วก็ Lux
Going to the light.
ขอให้ สมบัตินี่คือไอ้ทำ damage 5ถ้าเกิดอย่างนั้นผมมีโอกาสรอดอยู่
I'll stop you.
4ใบ riposte ไม่คุ้มครับ จังหวะนี้ riposte ไม่คุ้ม
Press on.
ขอตัวฮิว ถ้าได้ฮิวมาจะคุ้มมากเลย ไม่ได้เหรอ อ่ะ ตัวนี้ก็ได้ ลากนี่มาตี เมาคายมาแล้ว จบแล้ว เมาคายเหลือตัวหนึ่ง ใส่เมาคายมา5ครับ แปลว่า นาติลุสมีไม่เหลือเด็กเขาอีกหนึ่งใบ The Isle will bloom again. The Isle will bloom again มาดูกันว่าใครจบก่อน ผมว่ามีแผนแบบร้ายกาจมากๆ แผนที่ร้ายกาจมากๆบอกเลย มาเลยแผนผลไลฟ์การ์ด ไม่ได้จั่วด้วย อุ้ย ตัวนี้มาด้วยเหรอ
Today we turn the tide of war.
ถ้าตัวนี้มาผมผิดแผนนะ <laughs> ผิดแผนนะครับ ลงให้ครบ
Got your back.
ขอการ์ดไอ้ไล่ห้า ไม่ดีเท่าไหร่ มีโอกาสจบนะครับ ผมมีโอกาสโดนจบก่อนเขา เพลงเพราะมากเลย เกมนี้นานหน่อยนะ นั่นไงนาวจริงด้วย ไม่เป็นไรครับ
And fury from the blighted lands.
ผมต้องเก็บดีนายไว้ใช้ เฮ้ยแต่ว่าเขาไม่น่ามีริปทายเหลือแล้วเนาะ โอเคผมว่าผมมีสิทธิ์ชนะอยู่ ใครเห็นก็ว่าตายบอกเลย ไม่ไม่ไม่ มันยังจบไม่ได้ คุณก็รู้มันยังจบไม่ได้
No closer.
คุณก็รู้มันยังจบไม่ได้
Life starts small.
โอเคครับอ้าวคุณลาสิ พี่แซกแอดเพิ่มผมมา GG ครับ ผมบอกเลยไม่ว่ายังไงมันก็จบไม่ได้ GG ครับ
Give them room to spread their leaves.
นี่แหละครับ แผนการสู้กับดีฟ เนี่ย200 IQ Play GG ครับผม จุดประสงค์หลักของไลฟ์นี้จริงๆก็คือการ มาบอกเล่าถึงเรื่องของ Spirit Blossom นะครับ แต่กลับกลายเป็นการเล่นกับแฟนคลับไปซะได้ ไม่ <laughs> เป็นไรครับ สนุกดีชอบมากด้วย ไม่ต้องสวัสดีครับ ชิบ แต่เด็กนี้ก็โดน nerf นี่ว่า เชอร์แอนซินเนี่ย
I'll try anything.
เศร้าเลย โอ้ยนี่เศร้ากว่า
Skill and grace to tear your breath away.
พี่คิดดีแล้วเหรอ <laughs> ตกใจเลย ผมนี่ตกใจเลยครับ It's Draven time ผมนี่เงิบเลยเมื่อกี้สตันโต สตัน ผมว่าเดวินผมไม่น่ารอดว่ะ <laughs> มาครับพี่เดวินันฟ็อกมาเลย ผมยอมรับทุก damage อ้าว พี่จะทำให้ผมใจหายสิ หรือผมคิดมากเองเนี่ย
Death is like the wind, always by my side.
แย่แล้ว แย่มากๆ ไม่นะ กันแค่นี้แหละพ่อ เจ็บจุงเบย
Don't hesitate. The Order rewards its faithful.
ไหม โอเค มันก็ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับ ผมเชื่อผมสามารถชนะเด็กยาสุโอะของพี่ได้
Try.
ผมเคยใช้เด็กนี้ตบมาแล้ว ในการแข่ง3รอบกับเด็กนี้ ผมแพ้ไป2 Transition
Look what you did.
Conclusive Prime ไม่เป็นไรครับ แค่ยาโอตายก็สาแก่ใจพอ ยาโอตายก็สาแก่ใจ เอ๊ะ ไม่ต้องก็ได้นี่ ไม่ต้องก็ได้ <laughs> ผมไม่ให้หรอก ลืมดูว่ามีอะไร ขอบคุณที่ใช้บริการครับ อย่างดีนะไมค์ขึ้นพอดี Weakest enemy โจกันโจกัน โอ้ โอเค
Let me show you what I can do.
Let me show you what I can do.
Time to work.
ในเมื่อมันโดน nerf เราก็ไม่จำเป็นต้องให้เธออยู่นะ ในเมื่อเธอโดน nerf อะ โคตรแย่
I thought you'd run.
โอ้ย ทำไมไม่มาตั้งแต่เมื่อกี้ ทำไมไม่มาตั้งแต่เมื่อกี้
I'll try to
Crimson Disciple ผมมีแผน ผมจะให้เดเวนผม level up เลย เว้นแต่เขาจะมี Conclusive Palm
Come here, darling.
ไม่นะ จบแล้ว แผนผม โอ้ย
Oh, this hurts.
อ้ายเจ็บจังเลย
I'm getting warmed up.
มือผมดีกว่านะ ผมมีภาษีมากกว่า ผมมีราศีมากกว่า
Anything for the right coin.
ขอร้อง ขอร้อง เอ๊ะเอาไงดีเนี่ย ผมมีแผนอยู่
Don't let the fluffy tails fool you.
ผมมีแผนอยู่ ใช่ใช่ผมมีแผน
There's fighting to be done.
ผมควรใช้ mana ผมควรใช้ mana กับ spell ก่อน แต่ไม่เป็นไรครับ อ้าว แผนผมจบแล้ว จบแล้ว <laughs> โดน2ตัวตัวนี้ โอเค
Now who's got the upper hand?
Let's boogie มา ผมมีแผน ผมมีแผน เชื่อผม เชื่อ ผม
Let's get a good look at you.
Recall ขึ้นเลยเหรอ พี่โหดร้ายมาก งั้นก่อนจะ recall ผมขอใบนี้ก่อนแล้วกัน ผมขอให้มันไปก่อน แล้วผมควรจะปกป้องคาโต้ดี คือ deck นี้คาโต้นี่จำเป็นนะ deck นี้คาโต้นี่จำเป็นมากๆผมอย่างนี้ดีกว่า เฟิบ อย่างนี้ดีกว่า คุ้มกว่า ผมได้สปริงนิ่งแอร์เพิ่ม ผมฆ่าตัวนี้ได้ คาโต้ผมรอด คุ้ม ดีนาย ก็มาดิครับ How to change your deny master โอ้ย ยังครับยัง
Underestimate. I dare you.
ไอเนี้ยหนักแล้ว เริ่มหนักแล้ว เก็บมานาไว้ก่อนครับ เด็กนี้มานาจะเป็นมาก รีซินด้วยอัพแล้ว
Try to keep up.
รีเซ็ตเลย
I fight with the dragon's fury.
ข้าสู้ ด้วยจิตวิญญาณแห่งมังกร
Force is meaningless without skill.
Pleasure to see you,
ไม่นะ โอ้โห สตัน สตันโต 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 ถ้าเกิดสตันโตอย่างเงี้ยนะ คิดสิ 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 ถ้าเกิดพี่จะสตันกันอย่างนี้แล้วก็
I'll see this through.
เอ้ย ตันหมด โหมันเจ็บอ่ะ เจ็บมากด้วย จำต้องใช้คาโต้ในการป้องกัน
Think you're fast? Cute.
ไม่นะ ผิดแผนกันใหญ่ ผิดแผนใหญ่ <laughs> ผิดแผนกันใหญ่ กี่ damage เจ็บ เจ็บมากเลย <laughs> เอื้อ เอื้อ โอ้ย <laughs> ผิดแผนกันไปใหญ่ เลเว่นบิ๊กแฟน เลเว่นมาใส่ไปแค่2ใบมั้ง เด็กนี้ หรือไม่ก็3ลองดูครับ
Autographs after the fight.
โอเค จบ
Now we're cooking.
Now cooking.
Conflict is all in the mind. My lance leads. Center your spirit.
Set your spirit. เตะมัน
I see everything.
ผมให้เจ้านี่ตายดีกว่า ถ้าผมไม่ให้ ผมมันจะตาย เอ้ย ย่าเฮ้ย ไกลเวลอัพเลยครับเดเวน เธอหน้าผมได้แต่คน
Machines mean nothing to the dragon.
โหจังพี่ พี่โหดอะไรกับผมมากเลยพี่รู้ตัวไหม
Artillery barrage!
จะตาย
When you return malevolence.
เดี๋ยวผมตายแล้วนี่ อ่ะยังโอเค
Our enemies cannot hide. Conflict is all in the mind.
ผมรู้มันใช้ได้กันปะใช้ได้ด้วย เนี่ย genius แผนการสุด genius
Machines mean nothing to the dragon.
ครบ โอเค พอ แผนการสุดแสน genius ของผมน่ะ มันจบแล้ว เอาละผมจะ discard ใบนี้ เพื่อให้ดีซิน
Time for the money maker.
ที่ผมควรให้เดเวน
I will not hold back. Prepare yourself.
โอเค พี่ขอผมชนะเถอะนะ พี่ขอผมเถอะ <laughs> ไม่นะ โอ้ย จีจีครับ โอ้ย เกือบแล้ว โอ้ย ตึงอีกแล้ว อ่ะเพื่อใครไม่รู้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมผมถึงต้อง buff ตัว Dragon Link แล้วก็ใช้ Dragon Rage จาก Dragon Link ใส่ตัวของพี่แซคนะครับ เพราะว่าเทคของ Dragon Rage คือ Strike การ Strike ก็คือเรานั้นโจมตีก็แปลว่าผลของ Lifesteal นั้นส่งผลนะครับ โอเคเพื่อใครไม่รู้